สวัสดีครับชาวแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สินค้าที่เราจะมารีวิวนะเป็นสินค้าแอร์เคลื่อนที่ Natural 6000 BTU นะครับสั่งตรงจากเว็บไซต์ Shopee นะครับร้านค้าที่ขาย Vertigo Lotus นะครับแต่เรื่องราคาเราจะไม่พูดถึงนะครับแล้วแต่ ผู้ชมไปเลือกชมเอานะครับสินค้าตัวนี้ แอร์เคลื่อนที่ของ Natural 6000 BTU ครับ ก็เป็นรุ่น 5601 ครับเอ้ยครับ5061 ครับ 6000 BTU อัตราแรงไฟที่220วัตต์50 เฮิรตซ์นะครับ สิครับเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เลย ที่ราคาไม่พูดถึงครับก็เข้าไปดูนะครับราคาก็อยู่ที่ อาจจะ 5,000 กว่าบาทหรือ 4,000 ก็ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูของว่าครบหรือเปล่าใช้ได้ไหมก็พอครับ คุณผู้ชมหลายท่านคงอยากรู้ว่า 6000 BTU มันจะ เป็นแอร์จริงหรือเย็นหรือเปล่านะครับ บางคนก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องราคาหรอกเย็นจริงหรือเปล่านะครับ แล้วใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับสั่งของพวกนี้ สำหรับผมสั่งก็สั่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ แอร์เคลื่อนที่ 6000 BTU รูปร่างของก็ไม่ยับมากนะครับ ถือว่าขนส่งก็ โอเคอยู่ ครับ โอเค ก็มีอะไรมาครับใบรับประกันรีโมท นะครับใบรับประกันรีโมทไม่ต้องไปสนใจแล้วมากครับ นะครับ ยังไงก็ต้องได้แล้วครับท่อปล่อยลมร้อนครับท่อ ระบายความร้อนครับ ยืดหดได้ ต้องได้แล้วครับอันนี้ รูปหัวปลาช่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถือว่าการแพ็คมาก็โอเคนะครับใส่โฟมอะไรมา อย่างหรูหรา นะ ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ ที่จะแถมฟิลเตอร์มาด้วย นะครับใส่โฟมมาอย่างดี นะครับ ไว้ใส่กับพวกหน้าต่างบานเลื่อนครับ หน้าต่างกระจก ยึดติดได้ครับ โอเค ก่อนเราจะใช้งานนะครับก็หลังจากการขนส่งนะครับก็ต้องวางทิ้งไว้อย่างน้อย6ชั่วโมงเพื่อให้น้ำยามัน reset ระบบนะ ตัวนี้ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวยกออกมาเลย รางหัวถุงอย่างเดียวครับมีปลั๊ก นี่ไม่รู้ว่าจะยาวสั้นน้อยแค่ไหนนะ ระบบแอร์ ดูหมุนให้ดูนะครับ จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพักไว้6ชั่วโมงแล้วเราจะมาดูเรื่องของโปรแกรมระบบความเย็นกันครับว่าใช้ได้หรือเปล่า